สำหรับใครที่เชื่อมเหล็กไม่สวยสักทีทำยังไงก็ไม่สวยบางทีก็ทะลุด้วยนะครับ วันนี้ผมมีวิธีเก็บงานรอยเชื่อมมาให้ดูกันนะครับ รับรองว่าสวยงามเหมือนช่างมืออาชีพแน่นอนนะครับ ปกติช่างเขาก็จะใช้อยู่ สอง ตัวนี้ในการเก็บงานรอยเชื่อมนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับเป็นอะคริลิกหรือที่ช่างเขาเรียกกันว่าแดบนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสีโป๊เหลืองสำหรับโป๊รถยนต์ครับ มีวิธีทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ผมจะสาธิตวิธีการใช้อะคริลิกก่อนแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้นิ้วป้ายไปที่ชิ้นงานได้เลยนะครับ ตัวอะคริลิกมันจะเหมาะสำหรับใช้งานภายในมากกว่านะครับ แล้วก็แผลไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณที่ไกลมือผู้ใช้งานนะครับผม เราก็ใช้นิ้วลูดปื๊ดแบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนการใช้สีโป๊แบบนี้นะครับ จะค่อนข้างยากกว่านะครับ ตัวสีโป๊เขาจะขายเป็นชุดให้มาสองตัวแบบนี้นะครับ หลอดเล็กๆตัวนี้จะเป็นตัวผสมเร่งให้แห้งนะครับ วิธีใช้ก็คือบีบตัวสีเหลืองประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ส่วนตัวโป๊นะครับก็เอามาประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องผสมเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะแห้งเร็ว เราจะต้องรีบทำงานนะครับ ไม่งั้นมันแข็งนะครับ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้มันก็จะออกมาเป็นสีเหลืองๆที่เขาเรียกว่าโป๊เหลืองนะครับ จากนั้นเราก็ใช้นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ป้ายไปที่มุมชิ้นงานได้เลยนะครับ สีโป๊เหลืองก็จะแห้งภายใน ห้า นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องรีบเลยนะครับ ข้อดีของการใช้สีโป๊เหลืองก็คือมันจะแข็งกว่าอะคริลิกเหมาะกับการใช้งานภายนอกนะครับ หรือว่าชิ้นงานที่ไม่ได้เชื่อมแล้วก็ชิ้นงานที่มีการใช้งานใกล้มือคนนะครับ หรือว่าจะอุดตามตามดเล็กๆก็ได้นะครับสำหรับรอยเชื่อมที่ไม่สามารถเจียได้เราก็ใช้สีโป๊โป๊เข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะเนียนเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ สีโป๊ก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ส่วนอะคริลิกก็ทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะครับ หลังจากแห้งแล้วนะครับ สีโป๊เราก็จะขัดให้เรียบเนียนนะครับ แต่ว่าอะคริลิกเราไม่สามารถขัดได้นะครับ จากนั้นเราก็เอาไปทำสีนะครับ มันก็จะออกมาสวยเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับ ตรงจุดที่เราไม่ได้เชื่อมนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะปิดเลยกันน้ำเข้าได้ด้วย แล้วก็จุดที่เป็นรูรอยเชื่อมนะครับ ก็อุดได้มิดสนิทเลยนะครับ จุดที่ไม่ได้เจียนะครับ ผมก็สวยงามเรียบเนียนนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเก็บงานรอยเชื่อมสวยๆเนียนๆแบบช่างมืออาชีพนะครับ ก็เลือกเอาแล้วกันใครชอบแบบไหน ส่วนผมก็จะชอบใช้สีโป๊มากกว่านะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับผม บ๊ายบายครับ